เรียนท่านประธาน ที่เคารพกับผมนายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพรรณ สมาชิกวุฒิสภา ก็ต้องขอขอบคุณทางท่าน ประธานอนุแล้วก็ อนุและตลอดจนกรรมาธิการทั้งหมดนะครับที่ได้ทำรายงานฉบับนี้ขึ้นมา ผมคิดว่ามีความสำคัญนะครับสิ่งที่ผมจะอภิปรายเพิ่มเติมนี้ เป็นในมิติ ที่จะประมาณการที่เรียกว่าอนาคตศึกษาหรือ Future Study สถานการณ์ ว่า แนวทางของเรื่องกองทุนของเรื่องงบประมาณหนี้สาธารณะ อัตราการว่างงาน Financial Literacy และเรื่องอื่นๆเนี่ยควรจะอยู่ในกรอบระยะเวลา ประมาณอย่างน้อยเท่าใด ด้วยเหตุด้วยผลของการประมาณการไว้อย่างไร ก็เลยอยากจะขออนุญาตเสนอแนะในฐานะที่ได้มีโอกาสติดตามเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 มาโดยตลอดนะครับดังนี้ครับ ในประการแรกวิกฤตการณ์ของโควิด -19 เนื่องจากเป็นเชื้อไวรัสโคโรนาลำดับที่ 7 ซึ่งเราไม่เคยเจอการติดเชื้อนี้ในมนุษย์มาก่อน ความรู้เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วกับมกราตอนที่เกิดการระบาดขึ้นที่ประเทศจีน เราจึงใช้องค์ความรู้ของไวรัส ลำดับที่ 1-6 ทั้งหมด แล้วเราก็พบว่าเมื่อผ่านมา 9 เดือน มีความรู้หลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป และจะทำให้ผู้บริหารประเทศหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับระบบเศรษฐกิจการเงินการคลังเนี่ยจะต้องปรับตัวตามองค์ความรู้เหล่านั้นอยู่ 2-3 ประเด็น ประเด็นแรกก็คือเมื่อตอนต้นปี เราเชื่อว่าผู้ที่ติดเชื้อแล้วไม่แสดงอาการ มีเป็นส่วนน้อย คือ20%ที่เหลือต้องแสดงอาการคือประมาณ80%แต่จากการติดตามทางการแพทย์และไวรัสวิทยามาโดยตลอดตัวเลขนี้เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับและได้กลายเป็น สัดส่วนพลิกกลับหรือที่เรียกว่า reverse ratio เรียบร้อยแล้ว ก็คือกลายเป็นว่าผู้ที่ติดเชื้อส่วนน้อยเท่านั้นที่มีอาการ ส่วนใหญ่กลายเป็นว่าไม่มีอาการหรือมีอาการน้อย ตรงนี้มีผลกระทบที่รุนแรงครับเพราะ เมื่อผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ไม่มีอาการ ผู้ติดเชื้อจึงไม่ทราบว่าตัวเองป่วย จึงไม่ได้ไปพบแพทย์แล้วจึงไม่ได้ทำการตรวจหาเชื้อไวรัส เพราะฉะนั้นการหาเชื้อไวรัส ทั้ง 215 ประเทศและเขตการปกครองจึงเป็นตัวเลข ต่ำกว่าความเป็นจริงทั้งสิ้นทุกประเทศเหตุเกิดจากธรรมชาติของไวรัสที่ติดเชื้อแล้วไม่มีอาการเป็นส่วนใหญ่ เวลาประเทศใดตรวจผู้ติดเชื้อพบ 1,000 ราย ให้ประมาณการได้ว่าน่าจะมีผู้ที่ติดเชื้อแล้วไม่มีอาการอยู่อีก 4,000 รายคือประมาณ 80% นั่นหมายความว่าวันนี้โลกของเราเนี่ยมีผู้ติดเชื้อไปแล้วตามที่รายงานตรวจเจอคือ30 ล้านคน ก็แปลว่าจริงๆมีผู้ติดเชื้อประมาณ อีก4เท่า5เท่าก็คือประมาณ150ล้านคน150ล้านคน 20% คือ30ล้านมาตรวจกับแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลจึงตรวจเจอ แล้วก็ที่ไม่ได้มาตรวจเพราะไม่มีอาการก็จะสามารถดำเนินชีวิตไปตามปกติอันนี้เป็นตัวเลขอันที่1ซึ่งเป็นตัวเลขที่มีความแตกต่าง กับไข้หวัดสเปนในอดีต เมื่อ100ปีที่แล้วไข้หวัดสเปนเนี่ยเสียชีวิตประมาณ 20-80 ล้านคนแล้วโลกสงบเพราะว่าการติดเชื้อเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ป่วยครับ ออกไปหาอาหารทานไม่ได้ออกไปเดินห้างสรรพสินค้าไม่ไหว แต่โควิด -19 ไม่ได้เป็นแบบนั้นผู้ที่ติดเชื้อแล้วยังสามารถไปท่องเที่ยวได้สามารถไปเดินช้อปปิ้งได้สามารถที่จะไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือได้นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่ผมเรียนท่านประธานไปถึงกรรมาธิการว่าจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งในอีกหลายอันที่ผมจะกล่าวถึงในการประมาณการความกว้างขวางของการติดเชื้อและระยะเวลาของการที่เชื้อนี้จะอยู่ในสังคมโลกเรา ในประการที่2เราพบว่า ตอนต้นปีการกระจายของเชื้อโดยการพูด ร้องเพลง ไม่น่าจะเกิน1เมตร ไอและจามไม่น่าจะเกิน2เมตร อันนั้นเป็นความรู้ตอนต้นปีครับ พอมาถึงปัจจุบันนี้มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในเอกสารชั้นนำทั่วโลกยืนยันตรงกันว่าถ้าอยู่ในห้องปิดคือห้องติดแอร์ แล้วมีลมพัดจากลมแอร์ ตัวเลข2เมตรไม่ใช่ตัวเลขปลอดภัยอีกต่อไป จึงมีคนที่สามารถติดเชื้อห่างจากผู้อื่นเกินกว่า2เมตร แล้วถอดหน้ากาก จึงมีคำแนะนำให้ใส่หน้ากากแม้อยู่ห่างเกิน2เมตรถ้าอยู่ในอาคารหรือห้องที่เป็นระบบปิดแต่ถ้าเกิดอยู่ใต้ต้นไม้ทานอาหาร outdoor อันนี้ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงไป อันที่3ที่จะมีผลกระทบถึง Future Studies ก็คือ ความหวังในการที่จะมียารักษาโรคนี้ ท่านสมาชิกทุกท่านคงจะทราบนะครับว่าในตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมามีแต่ข่าวเรื่องวัคซีน ไม่มีข่าวเรื่องยาเลยมันเกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คือยาพัฒนายากมากโอกาสที่จะสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นเหมือนวัคซีนเกือบไม่มีเลยเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์และผู้ที่เกี่ยวข้องเกือบทั้งหมดจึงทุ่มเทสรรพกำลังไปที่เรื่องของวัคซีนเกือบทั้งหมด นั่นก็หมายความว่าความหวังเรื่องยาเนี่ยคงไม่ใช่ความหวังในระยะใกล้ ในประการถัดไปก็คือความหวังที่จะพอมีแต่ก็ยังไม่ใช่ระยะใกล้ก็คือความหวังเรื่องวัคซีน ก็ต้องขอเรียนให้ทราบว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยก็มีผลกระทบจากองค์ความรู้อีก 2-3 อัน ที่ทำให้การพัฒนาวัคซีนมีความล่าช้าเพิ่มขึ้นก็คือ เดิมเราเชื่อว่าไวรัสเมื่อทำให้ผู้ติดเชื้อติดโรคแล้วหาย ระดับภูมิต้านทานก็จะอยู่ไปได้นาน เรามีตัวอย่างเยอะครับ เช่นคนที่เป็นสุกใสหรืออีสุกอีใสเป็นไวรัส เมื่อเป็นอีสุกอีใสแล้วตลอดชีวิตจะไม่ติดอีสุกอีใสอีกเลย ก็เพราะว่าระดับภูมิต้านทานต่อไวรัสนั้นอยู่ไปตลอดชีวิต ตับอักเสบ A ตับอักเสบ B โรคหัด หัดเยอรมัน คางทูม เช่นกันครับ จะไม่มีใครออกหัดซ้ำ จะไม่มีใครเป็นหัดเยอรมันซ้ำ เพราะระบบภูมิต้านทานจะอยู่ไป lifelong ตลอดชีวิต แต่เรามีรายงานมาประปรายตลอดเวลานะครับว่า ผู้ที่หายจากโควิด-19 เกิดมีการติดเชื้อซ้ำครั้งที่2ในระยะเวลาห่างไม่กี่เดือน แล้วก็เป็นการตรวจวิจัยอย่างชัดเจน ถอดรหัสสายพันธุกรรมของไวรัส และตรวจหาระบบภูมิต้านทานของผู้ที่ติดเชื้อ พบว่าระดับภูมิต้านทานลดลงเร็วกว่าที่เราคาดไว้เมื่อเทียบกับไวรัสตัวเก่าๆ นั่นก็กำลังหมายความว่าการฉีดวัคซีนกำลังจะเกิดภาระทางด้านการเงินการคลังกับทุกประเทศมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว ได้แก่ประการแรก วัคซีนเริ่มต้นจากที่เคยคิดว่าจะฉีดเข็มเดียว แล้วทิ้งระยะไว้อีก 2-3 ปีค่อยฉีดกระตุ้น ต้องกลายเป็นว่าวัคซีนทุกประเทศขณะนี้ยืนยันตรงกันในงานวิจัย ว่าต้องฉีดเริ่มต้น 2 เข็มครับ ห่างกัน 28 วันหรือ 4 สัปดาห์ นั่นก็แปลว่ามูลค่าของภาระในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน ณ เข็มเริ่มต้นเป็น 2 เท่า จากวิชาการที่ผมเรียนให้ทราบ หลังจากนั้นเมื่อระดับภูมิต้านทานจากวัคซีน 2 เข็มขึ้นไปแล้ว เขากำลังติดตามผลกันอยู่ ปรากฏว่าบางบริษัทก็บอกว่าระดับภูมิต้านทานอยู่ได้พอสมควร แต่ที่พูดเนี่ยไม่มีใครเกิน 6 เดือนเลยนะครับ เพราะยังไม่มีการทดลองเฟส 3 ที่เกิน 6 เดือน แต่จากคนที่ติดเชื้อจริงๆที่ไม่ใช่ฉีดวัคซีน นานกว่า 6 เดือน ระบบภูมิต้านทาน โทษครับ ระดับภูมิต้านทานลดลงในบางคน จึงมีการคาดการณ์กันว่างานวิจัยน่าจะออกมาในลักษณะว่าแม้ฉีด 2 เข็มตอนเริ่มต้น เมื่อผ่านไปแล้วโอกาสที่ภูมิต้านทานจะอยู่เกินกว่า 1 ปีโดยไม่ฉีดกระตุ้นนั้นน่าจะน้อย ก็จะเกิดภาระทางการเงินการคลังกับรัฐบาลทุกประเทศ ในการต้องเตรียมเงินสำหรับการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ 3 น่าจะอยู่ในช่วง 6 ถึง 12 เดือน หลังจากที่ฉีด 2 เข็มแรกแล้ว และหลังจากนั้นก็ยังคาดการณ์ไม่ได้ว่าเมื่อฉีด 3 เข็มอย่างที่ว่าแล้วจะอยู่ไปได้นานอีกกี่ปี เหตุที่ผมนำองค์ความรู้ดังกล่าวมาเสนอต่อที่ประชุมแห่งนี้ เพื่อจะบอกว่าภาระการเงินการคลังในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ที่เรียกว่า herd immunity ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับ ทุกประเทศการประมาณการงบประมาณที่จะฉีดวัคซีนฟรีให้กับประชาชน ต้องเปลี่ยน scenario ทั้งหมด มูลค่าของเงินที่จะต้องเข้ามาจะมากกว่าที่เราคาดไว้ 2 เท่า ด้วยเหตุผลของการฉีดกระตุ้นครั้งแรกต้อง 2 เข็ม และหลังจากนั้นเราเคยคิดว่าอีกหลายปีค่อยฉีดกระตุ้นทีหลัง ก็มีแนวโน้มว่าจะต้องฉีดภายในปีแรกเป็นเข็มที่ 3 อันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับที่ท่านสมาชิกเมื่อวานได้พูดถึงราคาของวัคซีน ที่ คาดกัน ต้องใช้คำว่าคาดเพราะยังไม่มีบริษัทไหนประกาศว่าตัวเองจะขายที่ราคาเท่าไหร่ แต่วันนี้วัคซีนได้ถูกแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มที่1เป็นวัคซีนของประเทศโลกตะวันออก และประเทศบริษัทที่มีมหาวิทยาลัยร่วมวิจัย ได้ประกาศว่าจะไม่เน้น กำไร บริษัทอื่นๆซึ่งมีจำนวนมากกว่ากลุ่มแรก ไม่เคยบอกว่าคิดวัคซีนเสร็จแล้วจะไม่เน้นกำไรครับอันนี้คือความน่าเป็นห่วงของการเตรียมเงินไว้สำหรับ แจกจ่ายวัคซีนให้กับประชาชน หมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าถ้าเป็นโชคดีของมนุษยชาติ วัคซีนของกลุ่มประเทศหรือบริษัทที่ตั้งใจจะผลิตวัคซีน ด้วยราคาทุนแล้วจำหน่ายด้วยไม่หวังกำไร ถ้าสำเร็จก่อนประเทศต่างๆก็จะใช้งบประมาณในการจัดหาวัคซีนต่ำครับ แต่ถ้าโชคไม่ดี บริษัทที่จะค้ากำไรเรื่องวัคซีนซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขาตามระบบการค้าเสรีเกิดคิดวัคซีนสำเร็จก่อน ประเทศต่างๆที่จะซื้อวัคซีนจะต้องเตรียมงบประมาณสูงขึ้นกว่าการเตรียมงบประมาณซื้อวัคซีนกลุ่มแรกมากกว่า3เท่าตัวครับ ขณะนี้ราคาวัคซีนเท่าที่เราดูนะครับจะมีราคาของกลุ่มไม่ค้ากำไรเนี่ยจะอยู่ที่หลักละประมาณหลักร้อยต่อเข็ม แต่ถ้าเป็นบริษัทที่หวังกำไรก็คงจะเป็นระดับที่หลักพันต่อเข็ม ถ้าคิดค่าเฉลี่ยว่าเข็มละ 1,000 บาท แล้วฉีดเฉพาะ2เข็มแรกก่อนก็แปลว่าต้นทุนก็คือ 2,000 บาท แล้วถ้าจะฉีดให้คนไทย70ล้านคน ก็คือ 140,000 ล้านบาท ญี่ปุ่นประกาศแล้วนะครับว่าคุ้มค่าครับที่จะฉีดวัคซีนให้ประชาชนทุกคนโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย เพราะถ้าฉีดแล้วแม้เสียเงินไปนับแสนล้าน จะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเยียวยาเดือนละ 5,000 ไปอีกเรื่อยๆซึ่งใช้เงินอีกหลายแสนล้าน การจ่ายเงินให้กับผู้ตกงานที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมตัวอย่างนะครับ 5,000 บาท แล้วสมมุติถ้าแจกไป20ล้านคนก็ไปแสนล้านแล้ว พอ3เดือนก็ไป3แสนล้านแล้วเพราะฉะนั้นการเตรียมเงินสำหรับฉีดวัคซีนในระดับ 1-3 แสนล้านจึงมีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเพราะจะสามารถทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่แล้วก็ระบบกลไกของเศรษฐกิจไปได้รัฐไม่ต้องเตรียมงบประมาณที่จะจ่ายเดือนละ 5,000 สำหรับผู้ที่ว่างงานหรือตกงานผมคิดว่าเรื่องทั้งหมดเหล่านี้จะเกิดขึ้นภายในอีกไม่เกิน12เดือนข้างหน้า แต่ถ้าประเทศเราโชคดี เราได้วัคซีนจากบริษัทที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยแล้วไม่ค้ากำไร งบประมาณวัคซีนในระดับแสนล้านบาทจะลดลงเหลือระดับหมื่นล้านบาทเราจะเหลือเงินอีกจำนวนเป็นหมื่นแสนล้านเนี่ยเอาไปพัฒนาเรื่องอื่น ภาระในการที่เราจะมีรายได้กลับมาจากภาคบริการคือการท่องเที่ยว คาดว่าไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ก่อนปี 2564 เรามีตัวเลขชัดเจนครับว่าขณะนี้อินเดียคุมสถานการณ์ไม่อยู่เลย และจะแซงสหรัฐอเมริกากว่าตัวเลข 7 ล้านคนในอีกไม่เกิน 2 เดือนข้างหน้า อังกฤษกำลังเตรียมประกาศล็อกดาวน์ทั้งประเทศรอบที่ 2 อิสราเอลได้ประกาศล็อกดาวน์ประเทศรอบที่ 2 เรียบร้อยไปแล้ว และยังมีอีกหลายประเทศที่ต้องประกาศล็อกดาวน์รอบที่ 2 แบบเป็นโซนนิ่ง เช่นที่รัฐวิกตอเรียของออสเตรเลีย ในฝรั่งเศส ในสเปน นั่นกำลังจะบอกว่าแม้ประเทศที่มีต้นทุนทางการเงินสูง ประชาชนมีระดับการศึกษาสูง ประเทศที่เป็นคนที่มีระบบสาธารณสุขอย่างดี ก็ยังไม่สามารถจะรับมือไวรัสโควิด -19 ในสภาวะที่จะให้เศรษฐกิจกลับมาปกติได้ ด้วยมุมทางด้านความรู้ทางด้านไวรัสวิทยาดังกล่าว จึงทำให้พอประมาณการอนาคตศึกษาของสถานการณ์เศรษฐกิจของโลกนะครับ ในปี 2564 ในมุมของนักไวรัสวิทยานะครับ ว่าจะไม่เป็นไปตามที่นักเศรษฐกิจระดับโลกหลายคนพูดถึง GDP ที่ลดลง ว่าจะมีการฟื้นตัวในปี 2564 เป็นไปได้ยากครับตราบเท่าที่เราไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้น 60% ของประชากร 7,800 ล้านคนได้ ถ้าทำไม่ได้นะครับ เฉพาะบางประเทศจะมีเศรษฐกิจที่เป็น localism ตัวเองได้ เช่นประเทศไทย ประเทศไทยจึงต้องทำความเข้าใจครับว่าภาคการท่องเที่ยว ภาคกีฬา ภาคบันเทิง entertain โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวเรา ต้องยอมรับความจริงครับ ว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่กลับไปเหมือนเดิมเนี่ยภายในอีก 12 เดือนข้างหน้าเนี่ยต้องใช้คำว่าโอกาสน้อยครับ สิ่งที่จะเยียวยาประเทศไทยได้ในความเห็นของผมก็คือ เราต้องเร่งมือนะครับ ในการทำให้ GDP รายได้มวลรวมประชาชาติ อยู่บนภาค Product หรือผลิตสินค้า แล้วให้มีน้ำหนักหรือสัดส่วน ซึ่งจำเป็นนะครับว่าต้องมี แต่ต้องทำให้สัดส่วนลดลงครับ ในภาค Services หรือภาคบริการ เพราะภายในอีก 12 เดือนข้างหน้า เงินรายได้ 12% ของ GDP จากการท่องเที่ยวจะไม่กลับมาหรอกครับ ถึงกลับมาก็จะไม่มีทางกลับมา 12% เหมือนเดิม ถ้าภาคการผลิตของเราไม่สามารถทดแทนภาคการท่องเที่ยวได้ GDP เราจะไม่มีทางเป็นบวกครับ มันก็จะต้องติดลบ เพียงแต่ว่าติดลบมากหรือน้อย ด้วยเหตุผลดังที่กล่าวมาทั้งหมด ผมก็เลยขออนุญาตเสริมแล้วก็เพิ่มเติม ซึ่งผมเห็นว่าเป็นรายงานการศึกษาที่ดีมาก แล้วก็ได้ชมเชยไปแล้วนะครับว่า ข้อ 1 เมื่อประเมินระยะเวลารองรับ ในทุกเรื่องต้องทำมากกว่า 1 ปีแผนที่จะต้องรองรับจะไม่เสร็จภายใน 1 ปี เหตุการณ์นี้จะอยู่กับเราไปอีกนาน อันที่ 2 ต้องเตรียมงบประมาณสำหรับการแจกจ่ายวัคซีนให้กับประชาชนฟรี ในหลักมูลค่าตามที่ผมอภิปรายไปแล้วคือ ถ้าได้แบบไม่ค้ากำไรของบริษัทก็จะระดับหลายหมื่นล้าน ถ้าเป็นวัคซีนที่มีการเป็นธุรกิจก็คงจะหลายแสนล้าน ประการที่ 3 คงจะต้องจัดสมดุลของรายได้จากภาคการผลิตกับภาคบริการ ให้มีสัดส่วนที่มีภูมิคุ้มกัน รองรับสถานการณ์โควิดที่จะกินเวลาไปอีกพอสมควร และประการสุดท้ายควรจะมีการสนับสนุนการวิจัยพื้นฐาน ให้มีความเข้มแข็งทางด้านชีววิทยา คณิตศาสตร์ชั้นสูง และโรงงานที่ยังไม่ทราบว่าโรคระบาดทำนองนี้จะเกิดขึ้นในปีใดอีก เพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยสามารถเป็นประเทศชั้นนำที่จะสามารถผลิตวัคซีนด้วยตัวเราเองครับ ขอบคุณครับ